ครับมาดูที่อำเภอภักดีชุมพลบ้างครับวันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 นะครับสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนนะครับ อำเภอภักดีชุมพลที่ 15 นะครับชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองนะครับบูรณาการร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสภ.ภักดีชุมพล นะครับร่วมจับกลุ่มจำนวน 2 เป้าหมายด้วยกันนะครับซึ่งเป้าหมายแรกนะครับร่วมกับจับกลุ่ม นางสาว A นะครับอายุ 44 ปี
ครับ
นะครับ อยู่ที่หมู่ที่ 11 นะครับตำบลเจ้าทองอำเภอภักดีชุมพลนะครับซึ่ง ในการปฏิบัติงานเนี่ยพบนะครับของกลางยาบ้านะครับจำนวน
อ่า
100 เม็ดนะครับบรรจุในถุงพลาสติกนะครับชนิดกดปิดดึงเปิด
อืม ครับ
นะครับซุกซ่อนอยู่ในซองบุหรี่นะครับ ยี่ห้อลุงมาตามะขามเขียวนะครับ
<laughs> ยี่ห้ออะไรนะ
ยี่ห้อลุงมาตรามะขามเขียว
เออแปลกดีนะ
นี่เป็นยี่ห้อบุหรี่ครับยี่ห้อบุหรี่
อะไร อ๋อยี่ห้อบุหรี่อ่า
นะครับไม่ใช่ยี่ห้อยาบ้า นะครับ พร้อมกับอาวุธ ปืนไทยประดิษฐ์นะครับหรือปืนแก๊ปนะครับที่ชาวบ้านเรียกปืนแก๊ปเนี่ยครับจำนวน1กระบอก